Bent Knee Front Layout Position เป็นท่าที่ฝึกฝนได้ง่าย และเป็นท่าพื้นฐาน เหมาะกับผู้ที่เริ่มสนใจอยากเรียนระบำใต้น้ำ สามารถทำได้ดังนี้ สเต็ปแรก เริ่มจากการทำท่าในรูป Front Layout Position ลำตัวเหยียดตรง 180 องศา ในส่วนของหลัง ก้น และส้นเท้าให้อยู่ในระดับที่เท่ากับผิวน้ำ สเต็ปต่อมาเข้าสู่ท่า Bent Knee ในตำแหน่งที่เป็น Front Layout คือ ขาเริ่มงอ โดยที่นิ้วเท้าของขาข้างที่งอนั้น ให้แตะที่ระดับหัวเข่าหรือต้นขาก็ได้ และเพื่อไม่ให้ลำตัวจมลงใต้น้ำ จึงต้องทำควบคู่ไปกับการ sculling การนำมาประยุกต์ใช้ในการออกกำลังกายสามารถทำได้ในรูปของการทำโยคะ เพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อทั้งส่วนหลัง ส่วนขา และส่วนแขนได้ทั้งหมด ประโยชน์จากการออกกำลังกายดังกล่าวจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียนระบำใต้น้ำ และช่วยพัฒนากล้ามเนื้อด้วย